Big Fish จินตนาการรักลิขิตชีวิต ฉายในปี สองพันสาม เป็นภาพยนตร์ชีวิตแฟนซีที่ดูแล้วอบอุ่นหัวใจ ดูแล้วใจฟู และน่าตื่นตาตื่นใจ กำกับโดยทิมเบอร์ตัน เรื่องนี้บอกเล่าเรื่องราวของเอ็ดเวิร์ด บลูม ตัวละครที่มีเสน่ห์และยิ่งใหญ่ สำรวจความรักของครอบครัว ความรักของเพื่อน และพลังการเล่าเรื่องได้อย่างงดงามไม่มีที่ติ เรื่องราวของ Big Fish จะเป็นอย่างไร และมีความน่าประทับใจมากแค่ไหน เชิญติดตามรับชมรับฟังจากรีวิวนี้ได้เลยครับหนังเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับวิล บลูม ลูกชายของเอ็ดเวิร์ด บลูม ที่เริ่มสงสัยมาตลอดว่าเรื่องเล่าของพ่อที่เล่าให้ฟังตั้งแต่ยังเด็กนั้นเป็นเรื่องจริงหรือนิทานที่แต่ง เมื่อโตขึ้นเขาพยายามเชื่อมโยงความจริงและความแฟนตาซีเข้าด้วยกัน ซึ่งมันถูกกั้นด้วยเส้นแบ่งที่พร่ามัว ในขณะที่สุขภาพของเอ็ดเวิร์ด บลูมเริ่มเสื่อมลง วิลก็ตัดสินใจเดินทางไปเยี่ยมพ่อที่บ้าน พ่อของเขาก็ยังเล่าเรื่องราวแฟนตาซีในช่วงชีวิตให้เขาฟังทุกวันจนเขารำคาญใจ ระหว่างนั้นวิลก็ได้รับคำแนะนำจากแม่ให้เปิดใจฟังนิทานชีวิตที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิดของพ่อ เนื่องจากมีเวลาอยู่ด้วยกันเยอะ พ่อจึงเล่าเรื่องราวชีวิตของเขานับตั้งแต่เริ่มต้นเรื่องราวของเอ็ดเวิร์ด บลูมเริ่มตรงที่เขานั้นออกจากบ้านเนื่องจากโตเกินไปสำหรับที่อาศัยอยู่ในเมืองเล็กๆ เพราะได้รับคำแนะนำจากหมอว่าปลาทองตัวใหญ่นั้นไม่สามารถอยู่ในอ่างขนาดเล็กได้ และเมื่อเขาโตขึ้นจึงพยายามหาทางออกจากเมือง ในขณะเดียวกันเมืองที่กำลังประสบปัญหายักษ์เข้ามาสร้างความเสียหาย เอ็ดเวิร์ดจึงอาสาไปจัดการกับเจ้ายักษ์ตัวนั้นแทนที่จะจัดการแต่กลับสร้างความสัมพันธ์อันดี เพราะทั้งสองนั้นมีจุดเชื่อมโยงที่เหมือนกันก็คือ เมืองที่อยู่นั้นเล็กเกินไป ทั้งสองคนจึงเดินทางออกจากเมืองไปพร้อมกัน เอ็ดเวิร์ดเดินทางเข้าป่าไปเจอเมืองที่ทุกคนนั้นอยู่กันแบบเงียบสงบ ทุกคนก็ได้แขวนรองเท้าเอาไว้ ไม่ต้องใช้มันเดินทางไปไหนอีกแล้ว แต่เอ็ดเวิร์ดก็รู้ว่าชีวิตแบบนี้มันไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการจากนั้นก็เดินทางเข้าสู่คณะละครสัตว์ แล้วก็ทำงานอยู่ในนั้น โดยได้พบกับหัวหน้าละครสัตว์ที่มีความลับก็คือกลางวันเป็นคนกลางคืนเป็นหมาป่า เขาได้พบเจอกับมนุษย์จอมพลัง ได้พบเจอกับคนแคระมหัศจรรย์ และได้พบเจอกับหญิงสาวที่มีร่างเดียว แต่ด้านบนนั้นสามารถแบ่งออกเป็นสองคนได้ เขาได้พบเจอกับแซนดราหญิงสาวที่งดงามที่สุดในชีวิตที่เขาเคยเจอมา เขาทำงานหนักมากเพื่อที่จะได้พบเจอกับเธอเพียงแค่ไม่กี่นาที และนั่นก็คือความรักแรกรักเดียวของเอ็ดเวิร์ด เอ็ดเวิร์ดอยู่ในคณะละครสัตว์ได้ไม่นานก็ต้องลาจากมา จากนั้นก็ผจญภัยอย่างมากมาย ไปเป็นทหาร ไปเป็นเซลแมน แต่สิ่งหนึ่งที่ติดอยู่ในภายในใจของเขามากที่สุดก็คือ เรื่องเล่าที่เขาได้ฟังตั้งแต่ในวัยเด็กเกี่ยวกับแม่มดตนหนึ่งที่ไม่มีใครอยากเข้าไปยุ่งด้วย มีเรื่องเล่าว่าหากใครจ้องมองเข้าไปในดวงตาของแม่มดแล้วจะเห็นความตายของตัวเอง เขากลัวแม่มดคนนี้จนถึงโต และในช่วงหนึ่งของการผจญภัย เขาได้พบกับแม่มดตนนี้ และจ้องมองเข้าไปในดวงตาของแม่มด ก็เห็นความตายในดวงตาของแม่มดตนนั้น แต่ก็ไม่ได้บอกใครว่าเขาตายยังไง หรือว่ามีอนาคตอย่างไร เอ็ดเวิร์ดได้รู้ข่าวของแซนดราอีกครั้ง ทำทุกวิถีทางเพื่อได้พบเจอเธอ ทำงานหนักเพื่อแลกกับข้อมูลของเธอเพียงเดือนละหนึ่งครั้ง จนกระทั่ง สาม ปีผ่านไป เอ็ดเวิร์ดก็มีโอกาสได้พบเจอกับแซนดรา ได้สารภาพรักกับเธอ เขาปลูกดอกไม้เดฟเฟนโดเต็มสนามหญ้าหน้าหอของเธอ และบอกรักเธอด้วยข้อความที่ออกมาจากเครื่องบินไอพ่น มีช่วงหนึ่งเอ็ดเวิร์ดถูกแนะนำให้จับปลาตัวใหญ่มาก เป็นปลาที่ไม่มีใครจับได้ ทุกคนพยายามอยากจับมัน จนท้ายที่สุดก็ตัดสินใจใช้แหวนทองผูกเข้ากับเบ็ดตกปลา และเขาก็สามารถจับมันได้แต่เพียงผู้เดียว จากนั้นบรูมก็แต่งงานกับแซนด้า และก็มีลูกด้วยกัน เป็นลูกหนึ่งคนที่เขารักมากๆ นั่นก็คือวิลบลูมนั่นเอง ในงานพิธีศพของเอ็ดเวิร์ดบรูม ตัวละครทุกตัวที่เอ็ดเวิร์ดเล่าให้วิวฟังนั้น ได้มารวมตัวกันในงานพิธี และแน่นอนว่าทุกตัวละครที่เล่านั้นมีตัวตนอยู่จริง วิวได้นำร่างของพ่อมาที่ลำธาร ค่อยๆบรรจงปล่อยตัวพ่อลงไปในสายน้ำ จากนั้นร่างของเอ็ดเวิร์ดบรูมก็ค่อยๆกลายเป็นปลาตัวใหญ่ แล้วก็แหวกว่ายสายน้ำออกไป จากนั้น Big Fish ก็จบลงณตรงนี้ Big Fish สร้างมาจากนวนิยายเรื่อง Big Fish A Novel Mystic Proportion วางจำหน่ายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ตลอดทั้งเรื่องผู้ชมจะได้พบกับประสบการณ์ที่น่าตื่นตาตื่นใจกับนิทานอันน่าทึ่งของเอ็ดเวิร์ดบรูมซึ่งเกี่ยวข้องกับการเผชิญหน้ากับยักษ์ แม่มด ละครสัตว์ นางเงือก ผู้คนแปลกประหลาดมากมาย และแม้กระทั่งเมืองที่ซ่อนอยู่ในป่าลึก เรื่องราวเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ดึงดูดผู้ชมเท่านั้นนะครับ แต่ยังสะท้อนความปรารถนาของเอ็ดเวิร์ดที่จะทำให้ชีวิตของเขานั้นมีความหมายและน่าตื่นเต้นมากขึ้น ทั้งหมดนั้นก็เพื่อมอบประสบการณ์อันเหนือจินตนาการให้กับลูกชายสุดที่รักของเขาได้ฟังนั่นเองครับ ในขณะเดียวกันวิล บลูมจะได้เจาะลึกถึงอดีตของพ่อของเขาผ่านทางนิทาน เขาก็เริ่มคลี่คลายความหมายอันลึกซึ้งที่ซ่อนอยู่เบื้องลึกหลังเรื่องเล่าเหล่านั้นได้ เขาตระหนักได้ดีว่าในขณะที่นิทานนั้นถูกปรุงแต่งขึ้นมานั้น ยังคงเป็นแก่นแท้ของความจริงอยู่ และเผยให้เห็นบทเรียนสำคัญเกี่ยวกับความรักของครอบครัว และพลังแห่งจินตนาการครับ ในท้ายที่สุดวิล บลูมก็จะเข้าใจและชื่นชมวิธีการเล่าเรื่องที่เป็นเอกลักษณ์ของพ่อเขา เขาเรียนรู้ที่จะยอมรับความมหัศจรรย์และความน่าหลงไหลที่เอ็ดเวิร์ดนั้นนำมามอบให้กับชีวิตของเขา โดยตระหนักว่าเรื่องราวเหล่านี้พ่อได้มอบให้เป็นมรดกและทิ้งความประทับใจให้ไม่รู้ลืมจากรุ่นสู่รุ่น Big Fish คือสัญลักษณ์อันยิ่งใหญ่ที่สามารถตีความไปได้หลายอย่างมากมายเลยนะครับ และมีความหลากหลายรูปแบบด้วย ก็อาจจะหมายถึงความรักที่ครอบครัวมอบให้แก่กัน คือภาพแทนของการสำรวจที่น่าประทับใจของพลังการเล่าเรื่อง และความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนระหว่างพ่อกับลูก คือความยิ่งใหญ่ที่เล่าเรื่องราวของหญิงสาวที่เอ็ดเวิร์ดนั้นรักครับ และมันก็เกิดความยิ่งใหญ่ออกมาก็คือวิล บลูม มันอาจจะหมายถึงความยิ่งใหญ่มิตรภาพระหว่างเพื่อนกับเพื่อน และอีกมากมายเลยนะครับ ทั้งหมดเนี่ยทำให้เรานึกถึงความสำคัญและการทนุถนอมคนที่เรารัก และการโอบกอดช่วงเวลาพิเศษที่ทำให้ชีวิตนั้นน่าทึ่งอย่างแท้จริง หันมาดูแลคนที่เรารักให้มากที่สุดในขณะที่ยังมีเวลาให้แก่กันครับ จุดแข็งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของ Big Fish ก็คือนักแสดงที่โดดเด่นนะฮะก็คือยวนแม็กเฮเกอร์และอัมเบิร์ตฟีนี่สองพ่อลูกที่เชื่อมโยงกันด้วยความรักผ่านทางนิทาน รวมถึงนักแสดงสมทบทุกคนที่ทำหน้าที่ให้ทุกตัวละครของตนนั้นมีชีวิตขึ้นมาอย่างลึกซึ้งและสมจริงสมจังครับ ทำให้ผู้ชมเนี่ยมีอารมณ์ร่วมไปกับการเดินทางของพวกเขาด้วย แต่ความมหัศจรรย์ทั้งหมดนั้นก็คงต้องยกให้รูปแบบของภาพอันเป็นเอกลักษณ์ของทิมเบอร์ตันที่สร้าง Big Fish ให้มีสีสันที่สดใสสวยงาม บทที่สีจะหม่นก็หม่นจนหมอง บทจะสว่างก็สว่างสดใส เขาสามารถ balance อารมณ์ของหนังได้อย่างพอดิบพอดีเลยนะครับ ไม่มากไม่น้อยเกินไป มีอนุภาคในเรื่องเยอะมากนะฮะ แต่ก็เล่าเรื่องได้แบบไม่งง สามารถดึงผู้ชมเข้าสู่โลกมหัศจรรย์ที่เต็มไปด้วยตัวละครพิเศษและฉากที่ไม่ธรรมดาได้อย่างงดงาม ไม่ต่างกับภาพในฝันหรือในจินตนาการของใครหลายคนเลยนะครับ Big Fish เป็นภาพยนตร์ที่น่าดึงดูดและสะท้อนอารมณ์ที่เข้าถึงความอบอุ่นหัวใจทำให้เรานึกถึงพลังของเรื่องเล่าที่เชื่อมโยงคนรุ่นต่างๆเข้าหากัน และสร้างความทรงจำที่ยั่งยืนให้แก่กันโดยการแสดงที่โดดเด่นภาพที่น่าทึ่งและการเล่าเรื่องที่จริงใจส่งผลให้ Big Fish นั้นเป็นอัญมณีที่แท้จริงที่สร้างความประทับใจไม่รู้ลืมและถือว่าเป็นเพชรน้ำเอกของทิมเบอร์ตันด้วยครับ ดังนั้นนะฮะทางช่อง Super Review มีความเต็มใจอย่างยิ่งที่จะให้คะแนนความชอบ Big Fish จินตนาการรักลิขิตชีวิตเอาไว้ที่ สิบเต็มสิบไปเลยครับ หากคุณชอบการรีวิวของเราก็ขอให้ช่วยกันกดไลค์คลิปกดติดตามช่องและก็กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ